สวัสดีค่ะ ตอนเย็นนะคะ วันนี้แม่มุ้ยมากินที่ร้านสองอ่าวซีฟู้ดนะคะ อ่าวน้อยค่ะ วันนี้แม่มุ้ยสั่งเป็นเนื้อปลาโอกะแลอ่า สดยำนะคะ แล้วก็ ปลาลิ้นหมาค่ะกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ แล้วก็อะไรอย่างหนึ่ง
สวัสดีครับ
ต้มส้มปลากระบอก สวัสดีค่ะ พี่คุณนั่งข้างแม่นะคะ เดี๋ยวแม่จะชิม เนื้อปลา อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อคะน้าปลาเค็มด้วย ป้าสั่งคะน้าปลาเค็มมาด้วยอุ๊บนี่คะน้าปลาเค็ม ป้าป้าป้าเอาปลาไว้ตรงนี้ โอเค โอเคค่ะ
ครับ
ไม่โยนอย่างนั้นนะครับ
นี่ นี่เนื้อปลาสดนะคะยำใส่ตะไคร้
เรียนรู้เลย
อืม อร่อยมาก
อืม
อืม แล้วก็ชิม
หายไม่ได้
ปลาลิ้นหมาค่ะ ปลาลิ้นหมากรอบ
ไม่รู้ปลาอะไรแต่กรอบมาก
กินเลยลูกกินเลย
แม่มันว่าปลาลิ้นหมา
ปลาลิ้นหมา
ลิ้นหมา แต่ว่ามีน้ำลายหมาด้วย
อืม ไม่มีน้ำลายหมา
อันนี้ผ้าอะไรนะ
ปลาโอกะแล
เอาก็แล้ว
อะไร ปลาปลาปูไปปลา ตักกองปลาตกกอง กอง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 มาทีโอมีมีออมี
มียุง
ขอข้าวนะ
ส่วนกุ้งของมันจะบ้า
แป๊บนึง
ขอข้าวด้วยนะคะ
ไปผัดเช้าอ่ะ อืม อืม
อืม
มาตัวไหนฮะวะ
หมาดุ
หมา ไปอีก
พี่คุณกับพี่จินรอกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะเป็นเป็นเมนูที่สั่งกี่ครั้งก็จะได้สุดท้าย
ใช่ใช่
ต่อให้สั่งเป็น
ลอลอ
อย่างแรกก็จะได้สุดท้าย
ลอลอ น่าจะใช่ ลอดุดุไม่เอดุ
อะไรสั่งอันแรกก็ได้สุดท้ายค่ะแม่
ดุ ไม่ดู ไม่ตีดุดุไม่จับตะ
ไม่รู้เหมือนกันมันทำยากมั้ง
บาดุเป็น ดุ ไว้
จนค่ะ
ดูไว้เอดู
ของที่สั่งสุดท้ายก็จะมาอันแรกเหรอ
ไว้โถลุ ดุไรตีดูดูไม่จากว่าวาดู
อืม ข้าวมาแล้ว
ดู ดูดู
ต้อง
ดูดู
ข้างเหรอ
ดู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 
แม่แม่
ไม่เป็นไรพี่กินเอาข้าวด้วยนะ รอกุ้งอบวุ้นเส้นมานะคะ
เอาหน่อย
ป๊าข้าวนิดเดียวของแม่ข้าวเยอะๆ
แม่เอาข้าวเยอะๆเพราะแม่ตัวอ้วน
เพราะแม่อ้วน แม่อ้วนเหมือนอะไร
หมู
อ้วนเหมือนหมู <laughs> เด็กๆบอก
อ้วน
เด็กบอกแม่อ้วนเหมือนหมู
แม่อ้วนเหมือนอะไรอ่ะ
ฮะ
แต่แม่อ้วนเหมือนอะไรอ่ะ
ใครจะอ้วนเหมือนหมูเขาสวยจะตาย อืม
ลูกลูก
อืม ชอบเมนูปลาลิ้นหมาทอดร้านเนี้ยอร่อย ยำปลาใส่หอมแดงใส่ตะไคร้ เอาปลาอีกไหม งั้นรอนะ
ปลากุ้งอบวุ้นเส้นจะมา
เขารอกุ้งอบวุ้นเส้นนะคะ เขาสั่งเป็นกุ้งอบวุ้นเส้นกันสองพี่น้องเขา อืมมาแล้ว
ลองดูกระทะร้อนไหมครับ
ระวังลูกระวัง เอาเลย
ลองดูกระทะร้อน อืมอืม
ได้กิน มันออกเซนเนี่ย
อืม
โอ้โห
กุ้งอบวุ้นเส้นมาแล้วพริกไทยเต็มเลยแม่ทำให้นะ
พริกไทยเต็มเลย
โหร้านนี้วุ้นเส้นเยอะ
เอามาให้หมดเลย
ให้พี่กินด้วยนะคะ
แม่
แม่ตักให้ค่ะแม่ตักให้
แม่ครับเอาไว้กองตรงนี้นะ
ครับ ชอบวุ้นเส้นโอ้ร้านนี้วุ้นเส้นเยอะ
แล้วผัก
โอ้ต้องพาพาต่อไปพามากินร้านนี้ ร้านนี้วุ้นเส้นเยอะมาก
พอพอพอ
เอามาเยอะๆเลย
อ้าว จะหมดหรือเปล่าไม่รู้
หมดแน่ๆ
อ่ะ
ไม่หมดเลย
กุ้ง กุ้งเขาแกะให้แล้ว ไฟไม่ค่อยถึงเลยนะคะ มืดนิดนึง อืม เป่าเป็นจริงเป็นจังมาก
ว่า
ค่อยๆ
ตอนเย็นทำไมมันเช้าอ่ะ
กินกุ้งด้วย
อันนั้นน่าจะเย็น
อร่อยต้มยำ
มีต้มยำปลากระบอกด้วย
นะ
นี่มา
มาได้ ลอง
เอานี่ไปนู่นเลย
ยาย
เขาเยอะเลยค่ะป๊าป๊าพามากินข้าวนอกบ้านวันนี้สั่งเยอะแยะเลย สงสัยกลัว กลัวแม่มุ้ยจะไม่อ้วน พามาขุนเป็น เป็น <laughs> มาขุนเป็นแม่วัวเลย
แม่ลืมคะน้ากุ้งสด
อันนี้แม่มุ้ยขอตัวไปก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวแล้วก็รับผิดชอบเด็กๆก่อน ก็เอาไว้ คลิปหน้าติดตามกันใหม่ค่ะ ตอนนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย